ภูมิใจในความเป็นไทย ภาคภูมิใจวัฒนธรรมไทย ฉันอยากจะบอก ฉันอยากจะเล่า ให้รู้จักเมืองไทย ฉันอยากจะบอก ฉันอยากจะเล่า ให้รู้จักเมืองไทย
紹介招待。
สวัสดีครับこんにちはสิงห์ทองですผมสิงห์ทองลาภพิเศษพันธ์ครับはじめましてどうぞよろしくお願いしますพบกันเป็นครั้งแรกนะครับขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับこんにちはสิงห์ทองですผมสิงห์ทองครับはじめましてどうぞよろしくお願いしますพบกันเป็นครั้งแรกนะครับขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ พบกันในช่วงเวลานี้ 5 นาทีกับการเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นเพื่อแนะนำเมืองไทยให้ชาวญี่ปุ่นได้รู้จัก กับรายการโชไกโชไต
紹介招待。
โชไกโชไตแนะนำเมืองไทยให้ชาวญี่ปุ่นรู้จักในวันนี้เป็นตอนแรกนะครับ ผมจะขอเริ่มด้วยการแนะนำประเทศไทยนะครับ คำว่าไทยในภาษาญี่ปุ่นก็จะใช้ทับศัพท์ว่าไทยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าในเสียงของภาษาญี่ปุ่นนั้นอาจจะฟังเป็นเสียงสูงแล้วก็สั้นลงไปสักนิดหนึ่ง ในภาษาไทยเรานั้นเราเรียกว่าไทยแต่ในภาษาญี่ปุ่นจะฟังเสียงเป็นลักษณะคล้ายๆว่าไทย นะครับ คำว่าประเทศในภาษาญี่ปุ่นจะมีใช้อยู่2คำด้วยกัน คำแรกคือคำว่าคุนิ คำนี้จะใช้อยู่โดดๆนะครับไม่ต้องใช้ร่วมกับคำอื่นได้ กับอีกคำหนึ่งคือคำว่าโคกุ คำนี้เวลาใช้มักจะใช้ควบหรือว่าใช้ติดกับคำอื่น ในกรณีที่เราจะเรียกชื่อประเทศว่าเป็นประเทศอะไรเราก็มักจะใช้ชื่อประเทศนั้นตามด้วยคำว่าโคกุ เช่นประเทศไทยเราก็จะใช้ว่าไทยโกกุนะครับ ส่วนคำว่าประเทศญี่ปุ่นนั้น ในภาษาญี่ปุ่นเรียกชื่อประเทศตัวเองว่านิปปง หรือไม่ก็นิฮงนะครับมีใช้อยู่2คำ เพียงแต่ว่าคำว่านิปปงนั้นเป็นคำที่ค่อนข้างเก่าปัจจุบันไม่ค่อยจะใช้กันแล้วนะครับ ปัจจุบันเราจะใช้คำว่านิฮงแล้วในกรณีของประเทศญี่ปุ่นนั้นเขาไม่นิยมที่จะใช้คำว่าโกกุมาตามหลังนะครับเราจะไม่ค่อยใช้ว่านิฮงโกกุแต่จะใช้ว่านิฮงเท่านั้นครับ ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุนิ คำนี้ใช้โดดๆนะครับแปลว่าประเทศ แต่ถ้าจะใช้เวลาที่จะเรียกชื่อประเทศใดประเทศหนึ่งนั้นจะใช้คำว่าโคกุ
練習しましょう。
ไทโกกุ ไทโกกุ ประเทศไทย นิฮง นิฮง ประเทศญี่ปุ่น
一言。
ก่อนจากกันวันนี้ผมมีวิธีการแนะนำตัวเมื่อพบกันครั้งแรกมาฝากกันนะครับ เราจะแนะนำโดยการพูดถึงชื่อของเราตามด้วย des แล้วตามด้วยประโยคว่า はじめましてどうぞよろしくお願いします ซึ่งก็มีความหมายว่า พบกันเป็นครั้งแรกนะครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วย ประโยคนี้เราจะใช้ในเวลาที่เราพบกับใครที่เป็นครั้งแรกเท่านั้นนะครับ ห้ามใช้ในการพบกันครั้งต่อๆไปนะครับ สิงห์ทองですはじめましてどうぞよろしくお願いしますสิงห์ทองครับ พบกันเป็นครั้งแรกนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ เอาละครับ รายการโชไกโชไต แนะนำเมืองไทยให้ชาวญี่ปุ่นรู้จัก วันนี้เวลาหมดลงแล้ว ผมคงต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ さようならまた会いましょうสวัสดีครับ
วัฒนธรรมไทย ฉันอยากจะบอก ฉันอยากจะเล่า ให้รู้จักเมืองไทย ฉันอยากจะบอก ฉันอยากจะเล่า ให้รู้จักเมืองไทย
紹介招待。